ทีนี้เราจะเริ่มพิสูจน์หนึ่งก็คือ ให้คนไข้นอนนะคะ นอนแล้วก็ ท่า lithotomy เข้าใจละท่า litho ใช่ไหมคะ เราจะไม่ตรวจภายในก่อน เพราะว่าการใส่ถุงมือเนี่ยในถุงมือมันจะมีแป้งใช่ไหม ถ้าเราใส่ถุงมือแล้วเอาไปตรวจภายในแป้งที่อยู่ในถุงมือเนี่ยมันจะทำให้ภาวะกรดด่างในช่องคลอดเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นวิธีการพิสูจน์น้ำคร่ำเราจะพิสูจน์ภาวะกรดด่าง เพราะฉะนั้น ข้อแรกที่เราจะพิสูจน์เลยนะคะ อันดับแรกก็คือเราจะตรวจโดยใช้ speculum หรือปากเป็ด โดยที่เราเนี่ยไม่เอาถุงมือใส่เข้าไป แล้วเอาปากเป็ดใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ พอใส่เข้าไปในช่องคลอดปุ๊บเราอ้าปากเป็ดใช่ไหม แล้วให้เห็นปากมดลูกอยู่ตรงปากเป็ดตรงนั้น เราส่องดูที่ปากมดลูก ดูว่ามีน้ำไหลรินออกมาไหม หนึ่งนะคะ ถ้าดูแล้วไม่มีน้ำไหลริน เราอาจจะดูใต้ปากมดลูก เราเรียกว่า posterior fornix ใช่ไหม เป็นแอ่งหลังช่องคลอด ดูว่าตรงแอ่งนั้นมีน้ำคร่ำขังอยู่หรือไม่ ถ้าไม่เห็นอะไรเลย ในแอ่งไม่มีน้ำ ปากมดลูกไม่มีน้ำไหลออกมา เราจะทดสอบขั้นต่อไป เราเรียกว่า cough test นะ cough test ก็คืออ่ะให้คุณแม่ไอ คุณแม่ไอแรงๆสิคะ คุณแม่ก็ไอใช่ไหมคะ ให้มันมีแรงดัน ในขณะที่คุณแม่ไอ ถ้าไอแรงแล้ว เรายังสังเกตอยู่ที่ปากมดลูกนะคะ ถ้าน้ำเดินจริงมดลูกจะเล็ดออกมาให้เห็น เราก็จะเห็นน้ำไหลออกมาในปากมดลูก นะถ้าไอแล้วยังเงียบอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะพิสูจน์ขั้นต่อไปก็คือพิสูจน์เรื่องของภาวะกรดด่างนะคะนะภาวะกรดด่างก็คือเอากระดาษลิตมัสเนี่ยไปจุ่มหรือว่าไป ซับบริเวณปากมดลูก หรือบริเวณ posterior fornix ใต้ปากมดลูกนั่นนะคะ ไปจุ่มแล้วก็ออกมาดูสี เราก็พิสูจน์สีตามนี้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วน้ำคร่ำจะมีฤทธิ์เป็นด่างประมาณ 7.2 7.3 7.4 นะคะ นะอันนี้คือภาวะน้ำคร่ำปกติ นี่กระดาษลิตมัสพอเราจุ่มเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไปใช่ปะเนี่ย ถ้าเป็นสีเหลืองแปลว่าอะไรคะ pH ประมาณ 5 ก็คือภาวะกรดใช่ไหมเนี่ยค่ะฝั่งเนี้ยจะเป็นกรดอยู่นะคะ 5 5.5 6 สีก็จะเปลี่ยนเป็นเนี้ยเป็นสีเหลืองๆหรือว่าเป็น olive yellow เป็นยังไง เป็นเหลืองเข้มๆขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะเหลืองเข้มๆขึ้นมาหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นแบบ olive green ก็จะเป็นแบบ เหลืองน้ำมันมะกอกอะค่ะเหลืองค่อนไปทางจะเขียวใช่ไหม เหลืองค่อนไปทางจะเขียว แปลว่าถ้ามันเป็นสีฝั่งนี้เนี่ย มันไม่ใช่น้ำคร่ำ ถ้าเราจุ่มแล้วมีน้ำเดินจริงเนี่ยสีจะต้องเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมคะเนี่ย จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มนะคะแล้วก็น้ำเงินเข้มมากนะ Deep blue ใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นน้ำเดินจริง อย่างนี้ นะ แต่คราวนี้เนี่ยมันอาจจะการตรวจอันนี้อาจจะผิดพลาดได้ในกรณีที่ คนไข้มีมูกมีเลือดออกมาด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ามูกเลือดเนี่ยก็จะมีฤทธิ์เป็นด่างเหมือนกันอันนี้อาจจะแปลผลผิดพลาดได้นะคะนะเรียกว่าเป็นผลบวกลวงนะแต่ทีนี้เนี่ยพอเราพิสูจน์ด้วยกระดาษลิตมัสหรือว่าเรื่อง pH เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้อีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราเห็นมีน้ำในแอ่งใช่ไหมคะในแอ่งหลังช่องคลอดเราเอาน้ำในนั้นเนี่ยออกมาป้ายกับแผ่นสไลด์ ที่เราใช้ในห้องทดลองนะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมใสๆใช่ไหมเอามาป้ายปืด เสร็จแล้วเราก็ตากแห้งทิ้งเอาไว้ประมาณ5นาทีนะคะ เราก็กลับมาเอาสไลด์นั้นมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดู เราจะเห็นว่าตรงที่เราป้ายไปนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปใบเฟิร์นเป็นริ้วเป็นริ้ว อันนี้เราเรียกว่า arborization test หรือ fern test นะคะ แปลว่าถ้าเป็นน้ำคร่ำเนี่ย มันจะมีโปรตีนที่ออกมาจากเด็กใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้น้ำคร่ำเวลาตากแห้งแล้วเนี่ยโปรตีนตัวนั้นมันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ออกมาลักษณะเป็นริ้วเหมือนกับใบเฟิร์นเราเรียกว่า Fern Arborization Test หรือเราเรียกสั้นๆว่า Fern Test นั่นเอง แปลว่าถ้าเห็นเป็นลักษณะรูปใบเฟิร์นอันเนี้ยคือน้ำเดินใช่ไหมคะหรือน้ำคร่ำ นะ โอเคเนาะ อันนี้คือการพิสูจน์ ว่าคนไข้คนนี้น้ำเดินจริงไหม จบหัวข้อที่1นะคะ มีคำถามไหม ทุกคนสามารถบอกได้แล้วว่าคนไข้ของตัวเองน้ำเดินจริงหรือไม่จริงใช่ไหมคะ อันที่ครูพูดไปเมื่อกี้เป็นบทบาทของพยาบาลผดุงครรภ์นะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะ พักสมอง1นาที ก่อนจะไปหัวข้อที่2 ยาวกระชับเวลา เพราะว่าเราเรียนหลายชั่วโมงเนาะเราน่าจะล้าสมอง ต่อไปจะเป็นเรื่องของ pain เรื่อง pain labor pain เรื่องความเจ็บปวดในระยะคลอดนะคะ มาดูทฤษฎีการควบคุมความเจ็บปวดที่เขาอธิบายในระยะคลอดไว้มี2ทฤษฎี จริงๆแล้วเรื่อง pain เนี่ยนักศึกษาจะเคยเรียนทฤษฎีควบคุมประตูมาแล้วในวิชา adult ไหมคะ เคยเรียนไหม เคยไหมคะ ไม่เป็นไร ทฤษฎีการควบคุมความเจ็บปวดในทางสูติศาสตร์เนี่ยเราใช้2ทฤษฎีนี้อธิบายความเจ็บปวดจากการเจ็บครรภ์คลอดลูกนะคะ ทฤษฎีที่1เราเรียกว่าทฤษฎีควบคุมประตู หรือเรียกว่า Gate control theory Gate ที่แปลว่าประตูใช่ไหมคะ ประตูที่เป็น gate เนี่ยมันจะเป็นประตูแบบไหน อันนี้เราเรียกว่าอะไร Door แล้ว gate มันเป็นแบบไหน เขาใช้กับสนามบินใช่ไหม gate 1 gate 2น่ะนึกภาพออกหรือยังมันต่างกันยังไง แปลว่าเป็นประตูแบบใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมคะ ประตูใหญ่ๆนะ อันนี้เขาใช้ว่า Gate control theory นะ แล้วก็ทฤษฎีที่2ก็คือทฤษฎีการควบคุมความเจ็บปวดภายใน Endogenous Pain Control Theory ทฤษฎีที่1เนี่ยเราพูดถึงประตูเปิดปิดการรับกระแสสัญญาณความเจ็บปวด ส่วนทฤษฎีที่2เราจะพูดถึงสารเคมีนะคะที่ส่งเสริมให้มีความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นหรือทำให้เจ็บปวดลดลง นะ มีรูปให้เห็นไหม อันนี้จริงๆมันไม่ตรงเท่าไหร่นะรูปนี้แต่ว่า ให้นักศึกษาเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ทฤษฎี Gate Control Theory เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่ายังไง เขาบอกว่า คนเราเนี่ยมันมี ใยประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวด2ชนิด 2ชนิดก็คือ A fiber กับ C fiber A fiber เนี่ยจะเป็น ใยประสาทที่รับความรู้สึก จากบริเวณผิวหนัง นะ รับ กระแสความรู้สึกจากผิวหนัง นะ แล้วก็ C fiber จะรับกระแสประสาทจากระบบอวัยวะภายใน ซึ่งใน ที่นี้เราพูดถึงมดลูกใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้น A fiber กับ C fiber เนี่ยมันทำงานอย่างนี้ ถ้าแบบ A fiber ถูกกระตุ้น กระแสประสาทก็จะจี๊ดส่งไปที่ไขสันหลังใช่ไหมคะ ไขสันหลังประตูมันจะอยู่ที่ไขสันหลังตรงนี้นะนักศึกษาดู ไขสันหลังอยู่ไหนเอ่ย แล้วเมาส์กูไปไหน ไม่ทำงานเลย ไปซะละ ไขสันหลังคืออันโน้นด้านล่างใช่ไหมคะ ไขสันหลัง A fiber หรือ C fiber ถูกกระตุ้น กระแสประสาทจะถูกส่งไปที่ไขสันหลังเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ A fiber เวลากระตุ้นไปเนี่ย ไปที่ไขสันหลังปุ๊บ มันจะมีประตูเปิดปิดรับความเจ็บปวดใช่ไหมคะ ถ้ากระตุ้นที่ A fiber ประตูที่ไขสันหลังที่ substantia gelatinosa มันจะปิดประตู ไม่ส่งกระแสประสาทขึ้นไปที่สมองนะคะ ปิดประตูไว้ แต่ถ้าถูกกระตุ้นจาก C fiber มดลูกบีบตัวใช่ไหมคะ กระแสประสาทก็จะส่งไปที่ ไขสันหลังเหมือนกัน แต่พอส่งไปที่ไขสันหลัง ถ้าถูกกระตุ้นจาก C fiber เนี่ย ประตูก็จะเปิดอ้าออกเลย กระแสประสาทตรงนั้นเนี่ยถูกส่งต่อไปที่ สมองใช่ไหมคะ สมองก็จะเกิดการรับรู้ว่าโอ้มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในร่างกายใช่ไหมคะนะทำให้เราเนี่ยรับรู้ว่าเออเราเจ็บอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น Gate control theory เราเอามาใช้ในหลักการควบคุมความเจ็บปวดในขณะเจ็บครรภ์คลอดนะคะ เพราะนั้นมดลูกมันบีบตัวอยู่แล้วใช่ไหมมันจะบีบคลายบีบคลายไปจนกว่า จะคลอดลูก นะเพราะนั้นกระแสประสาทใยประสาท C fiber เนี่ยถูกส่งตลอดเวลา เพราะนั้นการที่เราอยากให้ความเจ็บปวดลดลง เราก็จะไปทำยังไงให้ประตูมันปิดใช่ไหมคะ ให้ประตูมันปิด เพราะนั้นเราก็ต้องไปกระตุ้นที่บริเวณผิวหนัง นะวิธีการก็คือหนึ่งอาจจะเป็นการลูบ การผ่อนคลายนะคะ การนวด นะ เพราะนั้น เวลาที่นักศึกษาไปดูแลคนไข้เนี่ยนักศึกษาก็จะมีหลักการบรรเทาปวดก็คือไปช่วยนวดบริเวณกระเบนเหน็บ หรือสอนวิธีการลูบหน้าท้องให้คุณแม่ลูบเอง หรือพยาบาลช่วยลูบก็ได้อย่างนี้นะคะ หรือการนวดกดจุดตามตำแหน่งต่างๆของร่างกายนะคะ ก็จะมีหลากหลายวิธีเราจะได้เรียนถัดไปนะคะ อันเนี้ยก็บอกว่าในขณะที่คุณแม่นอนเจ็บครรภ์อยู่ เราไปลูบหน้าท้อง เราไปนวดที่ผิวหนัง มันก็จะช่วยให้ประตูปิดใช่ไหมคะ การรับรู้ความเจ็บปวดมันจะลดลงนะ คุณแม่ก็จะเลยรู้สึกผ่อนคลายความเจ็บปวดมากขึ้น นะ อันนี้คือ Gate control theory นะคะ อันนี้อธิบายไว้โดย Melzack and Wall นะคะ เจ้าของทฤษฎี ทีนี้พูดถึงเรื่องของ endogenous นิดนึง ทฤษฎีควบคุมความเจ็บปวดภายใน การควบคุมความเจ็บปวดภายในเนี่ยเขาอธิบายถึงสารเคมีนะคะเขาบอกว่า ตอนที่คุณแม่เริ่มเจ็บครรภ์เนี่ยมดลูกหดรัดตัวใช่ไหม มันจะเริ่มมีภาวะเครียดเล็กน้อย ร่างกายเนี่ยมันจะหลั่งสารเอนโดฟินโดยธรรมชาติ หลั่งทั้งเอนโดฟินแล้วก็ออกซิโตซินมาพร้อมกัน ออกซิโตซินเนี่ยทำให้คุณแม่ เจ็บครรภ์คลอดใช่ไหมมดลูกบีบตัว ส่วนเอนโดฟินเนี่ยหลั่งออกมาเพื่อให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ ให้ผ่อนคลายจากอาการเจ็บครรภ์ทำให้คุณแม่สามารถเผชิญกับการเจ็บครรภ์อันนั้นได้ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยการหลั่งเอนโดฟินมันอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมในกรณีที่คุณแม่บางคนเจ็บครรภ์มากนะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีควบคุมความเจ็บปวดภายในเนี่ยเขาอธิบายถึงว่า เวลาที่คุณแม่เจ็บครรภ์มากขึ้นเนี่ยมันจะมีสารเคมีที่ เป็นสารเคมีออกฤทธิ์ในด้านลบออกมา มีอะไรบ้างคะบอกครูสิ พูดมาทีละตัว หนึ่ง อะไรคะ อยู่ในหนังสือของคุณนะ อยู่ในเอกสารนะคะ อะไรคะ เอนเคฟาลิน เอนโดฟิน ไดนอฟิน อันนี้เป็นสารเคมีที่ร่างกายหลั่งโดยธรรมชาติ สารทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่มาช่วยให้คุณแม่เผชิญความเจ็บปวดได้ดีขึ้น เป็นสารแห่งความสุขความปิติยินดีนะคะ นะตัวที่ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดก็คือตัวไหนรู้ไหม เอนโดฟินใช่ปะเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเขามักจะพูดถึงเอนโดฟินมากกว่า2ตัวที่จริงมันมี3ชนิดนะคะที่ช่วย นะแต่ทีนี้เนี่ย ในกรณีที่สตรีตั้งครรภ์เจ็บครรภ์มากขึ้น หรือมีภาวะกังวลหรือมีภาวะเครียด stress กับอาการเจ็บครรภ์นั้นเนี่ยมันจะมีสารเคมีที่ไม่ดีหลั่งออกมามีอะไรบ้างคะ พวก EE ทั้งหลาย ไม่ N แล้วนะ EE อีพิเนฟรินใช่